สวัสดีจากเดนมาร์กค่ะทุกคน วันนี้มีงานนอกนะคะ ดูอากาศสำหรับวันนี้สิ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงกว่า ฝนตกสุดยอด ตกหนัก ตกตั้งแต่เช้ายังไม่หยุด เราก็ภาวนาว่าตอนที่เราเอารถไปจอด ฝนจะหยุดตกนะคะ สงสารคนจัดงานวันนี้มากเลย ฝนตก
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
อันนี้คือเจ้าภาพสวัสดีค่ะ <laughs> มาดามแทวามือนี้เบอร์คนงามเดี๋ยว
พูดเบิงเบิงเบิงกล่องน้ำปลาดาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องวาน สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคลิปงานนอกนะคะทุกคน วันนี้จะมีอาหารหลัก 4 อย่างค่ะ อันที่ดาวกำลังทำอยู่นี้ก็คือแกงเผ็ดแดงเนื้อ ซึ่งดาวจะเจียวพริกแกงกับน้ำมันให้หอมก่อน ดาวถึงจะใส่เนื้อผัดลงไปนะคะ พอเนื้อเริ่มสุกแล้ว ดาวถึงจะใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่ตรงหัวกะทิก่อนนะคะ แล้วดาวก็ปรุงด้วยน้ำตาลทราย เกลือ รสดี และน้ำตาลปี๊บค่ะ ที่ดาวไม่ใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียว เพราะว่าถ้าใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียว มันจะหวานแบบโดดเด่นหรือหวานแบบเฮี้ยดคอ <laughs> ไม่ใช่ คือหวานแบบโดดเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยอ่ะ มันจะได้หวานแบบรสกลมกล่อมมากกว่าค่ะ แต่ละร้านจะมีเทคนิคและเคล็ดไม่ลับในการปรุงอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดาวก็อยากให้ท่านผู้ชมนำไปปรับใช้กับความชอบของตัวเองก็แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นดาวนำไปเปลี่ยนใส่หม้อนะคะ เติมหน่อไม้ใส่ถั่วฝักยาวนิดหน่อย พริกหวาน3สี แครอท เห็ด และใบมะกรูด และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใบโหระพาค่ะ ซึ่งในคลิปดาวไม่ได้ถ่ายกระบวนการนี้ไว้นะคะ ส่วนเมนูที่2คือผัดเนื้อน้ำมันหอยนะคะ ดาวก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อน ถึงใส่เนื้อสดลงไปนะคะ เนื้อสดของเราก็จะหั่นบางๆ ชิ้นบางๆนะคะ ย้ำแบบตัดเส้นนะคะ ลงไป ผัดให้หอม ผัดให้เนื้อของเราสุกแล้วนะคะ จนถึง ปรุงค่ะ ดาวก็ใช้ ซอสอเนกประสงค์ของดาวนั่นเองนะคะ ดาวเคยบอกสูตรไปแล้วค่ะ อยู่ EP ที่ 62 ทุกคนลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าดาวทำขายได้ ดาวเชื่อว่าทุกคนก็สามารถ ทำขายได้และเปิดร้านขายดีได้เช่นกันค่ะ เมนูที่3คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คือเราจะต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อน ถึงจะใส่ไก่ลงไป ผัดไปสักครู่นะคะ แล้วก็ทำการปรุงโดยการใช้ซอสผัดเม็ดมะม่วง สูตรของดาวเองจ้า แต่ว่าดาวยังไม่ได้ทำคลิปแชร์นะคะ เพราะว่าดาวสัญญาว่าถ้าเกิดครบ 50,000 ซับ ดาวถึงจะมาบอกสูตร สูตรนี้ขายดีนะคะทุกคน สีสวยด้วย รออะไรล่ะคะ แชร์ค่ะทุกคน ช่วยกันแชร์กันออกไป แชร์ไปให้มาดู แม่ค้าหน้านิ่ง ผู้พิชิต5เตาค่ะ ไปค่ะ ส่วนผักนะคะก็จะมีแครอทหัวหอม พริกหวาน3สีต้นหอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือเม็ดมะม่วงนางเอกของงาน และเมนูหลักสุดท้ายนะคะ ก็คือผัดไทยกุ้ง ดาวใช้กุ้งทั้งหมด2กิโลนะคะ กุ้งไซส์8/12 คือตัวโตมาก ดาวจะผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะ ใส่กับซอสผัดไทยไว้โรยหน้าด้านบนค่ะ อันนี้ก็คือกระบวนการทำงานอันวุ่นวายของพวกเรานะคะ ลูกค้าบอกว่าอาหารต้องกินตอน6โมงเย็น ฉะนั้นเราจะต้อง คำนวณเวลาให้แม่นค่ะ จะทำไว้นานก็กลัวว่าผักที่เราผัดไปจะไม่สวย อาหาร4อย่างนะคะ เราก็เลยเริ่มผัดผักตอนประมาณ 5 โมงครึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นดาวมีการเตรียมผัด พวกเนื้อน้ำมันหอยและผัดกุ้งลวนกุ้งไว้แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะมาทำการผัดผักตอนประมาณ 5 โมงครึ่งแทน เพราะเราคำนวณแล้วว่าอาหาร3อย่าง ผัดผักอาหาร3อย่าง ระหว่างบุฟเฟ่ก่อน6โมงน่าจะทัน แล้วเราก็ทันนะคะ และวางบุฟเฟ่ในเวลา 17:58 น.ค่ะ ฉิวเฉียด ถึงเราจะรู้จักกันนะคะทุกคน แต่เราก็ควรที่จะรักษาเวลา ของกันและกันนะคะ และก็มันเป็นมาตรฐานของเราด้วย อาหารสด สะอาด รักษาเวลา หน้าตาดี และที่สำคัญอาหารจะต้องอร่อยด้วยค่ะ เวลาดาวจะทำอะไร ดาวจะเต็มที่และตั้งใจกับสิ่งสิ่งนั้นเสมอนะคะ ดาวคิดว่าการเปิดร้านอาหาร นอกจากจะทำให้ดาวมีอาชีพ และมีเงินเพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวแล้ว เรายังจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานอาหารจะต้องสะอาด อันนี้ดาวใส่ใจเรื่องนี้มากๆนะคะทุกคน การทำอาหารให้คนกินก็เหมือนเราทำบุญนั่นแหละค่ะ ถ้าเราให้ในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็จะกลับมาตอบแทนเราเสมอ ลูกค้าก็จะบอกปากต่อปากนะคะ ก็จะทำให้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้น มีลูกค้าประจำก็สามารถทำให้ร้านเราอยู่ได้ค่ะ ดาวดีใจและรู้สึกปลื้มใจทุกครั้งนะคะ ที่ลูกค้าขับรถไกลเพื่อจะไปซื้ออาหารร้านของเรา หรือลูกค้าบางท่านนะคะ ทุกคนตามไปซื้อถ้าเกิดวันนั้นฉันอยากกินอาหารไทยวันนี้ เขาก็จะส่งข้อความมาถามว่าวันเนี้ยพวกดาวจอดที่ไหน ไกลแค่ไหนเขาก็มานะคะ ถ้าเขาอยากกิน แล้วถามว่าทำไมเราถึงรู้น่ะเหรอ เพราะว่าลูกค้าบางทีก็โผล่มาเมืองนี้ทีเมืองนั้นที ดาวก็เลยต้องถามว่าพวกเขาอยู่ไหนกัน และคำตอบที่ได้ก็คือไกลแค่ไหนฉันก็จะไป เพราะว่าฉันชอบอาหารของเธอ ว่าซ่าน ดาวเคยคิดที่จะหยุดนะคะ เพราะว่าเหนื่อย แต่ก็คิดอีกที ถ้าเกิดเราหยุดแล้วลูกค้าเราจะกินอะไรวะ ก็เลยลดเวลาทำงาน แล้วก็เปิดร้านให้น้อยลง ส่วนงานนอกก็จะมีรับบ้าง และงานคอนเสิร์ตปีนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าอยากพักผ่อนเหนื่อยมาหลายปีแล้วด้วย งานร้านอาหารนะคะ แบบทำเองเตรียมของเองซื้อของเองแบบของดาวมันไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน มันเยอะ มันทำเสร็จขายของเสร็จแล้วยังจะต้องมาตามเก็บทำความสะอาดอีก อาชีพนี้นะคะจะต้องเป็นคนที่มีใจรักในอาชีพนี้จริงๆ เพราะค่าตอบแทนในส่วนของธุรกิจร้านอาหารนั้นกำไรไม่ถึงนะคะทุกคน 50% ของยอดขาย เพราะอะไรนะเหรอ อันนี้เฉพาะที่เดนมาร์กนะคะ หลังจากหักยอดขายแล้ว เราก็จะต้องนำมาหักในส่วนของ VAT ซึ่งมี 25% แล้วเราก็ต้องมาหักในส่วนของค่าของที่เราซื้อนะคะ ส่วนเหลือเท่าไหร่เราก็จะต้องนำมาหักภาษีรายได้บุคคลอีก 45% เป็นไงคะทุกคน ยังอยากเปิดกันอยู่ไหม เคยมีคนบอกให้ดาวหาสามีรวยๆ ที่มีบ้านมีรถให้หน่อย จะให้เขาเลี้ยง เพราะว่าไม่อยากทำงาน ดาวก็อยากจะตอบว่าหาเองจ้า จบจ้า จะให้เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นหาเองเลยจ้า เนาะ ฝรั่งเขาก็ต้องใช้ต้องกินเหมือนเรานี่แหละค่ะ ถึงค่าแรงเขาจะแพงกว่าเรา แต่ค่าภาษีเขาก็แพงและสูงกว่าเราเช่นกันค่ะ ดาวเคยเห็นแล้วก็ได้รู้จักฝรั่งหลายคนนะคะ เวลาที่เขาอยู่เมืองนอกเขาประหยัดเก็บเงินกันมากๆนะคะ แต่เวลาเขาไปเที่ยวเขาก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนตอนที่ฝรั่งเขาไปเที่ยวที่เมืองไทยแหละ ดาวว่าเขาก็คงจะเก็บเงินแล้วก็ประหยัดเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราอ่ะคนไทยหลายคนนะคะ แล้วก็เอ้ยบางคนดีกว่า คิดว่าฝรั่งอ่ะเขาคงรวยแหละเนาะ มีเงินเยอะ ซึ่งตามจริงแล้วอ่ะเขาประหยัดมากๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้า บุฟเฟ่อาหารหลัก4อย่างของเรา ก็จะมีผัดไทยกุ้งนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเนื้อน้ำมันหอย และแกงเผ็ดแดงเนื้อค่ะ ส่วนของทอดก็จะมีอกไก่ทอดและปอเปี๊ยะทอดค่ะ ทางเราก็จะมีข้าวและมาม่าให้ด้วยนะคะ และก็จะมีถาดผลไม้ให้ด้วยค่ะ อีก1ถาด ซึ่งก็จัดเต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวดาวจะ <laughs> ขึ้นรูปสิ่งที่คิดให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือรูปสิ่งที่คิดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คืออันนี้ค่ะ ได้แหละ ได้แล้วเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ เมลี่กาว อาหารอร่อยไหมคะวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะ คือแขกทุกคนชอบมาก คือทุกคนชมหมดเลยค่ะ การันตีด้วยการห่อกลับบ้านค่ะ คือสมมติว่าถ้าเป็นแกงนี่แกงคือรสชาติเข้มข้นมาก แล้วผัดไทยเหมือนนั่งกินอยู่เมืองไทยเลยค่ะปอเปี๊ยะก็คือแบบกรอบ คือกัดเข้าไปนี่คือแบบรู้เลยว่านั่งกินอยู่ที่เมืองไทยเรา การันตีด้วยเจ้าภาพค่ะ เจ้าภาพแขกๆว่าไงบ้างคะ
ค่ะแขกบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณอาหารนะอร่อยอร่อย
จากข้าวไทย by เชฟดาว
จาก
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ค่ะ การันตีได้เลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ข้าวไทย by เชฟดาว
เย้
confirm อีกนะคะ confirm
ออก YouTube นะยาย
อร่อยมากค่ะ อร่อยสะอาดสด
ไม่ใช่ห่อคนเดียวนะห่อหลายคน
fresh กินกับไวน์นะคะ อร่อยมากค่ะ
สังเกตค่ะเพื่อนๆทุกคนห่อกลับบ้าน
หมดไป 3 จานนะคะ
ห่อกลับบ้านทุกคนเลยค่ะห่อกลับบ้านทุกคนค่ะ
โอ้ยเต้นตอนนี้ก็เมื่อยค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณอาหารอร่อยเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ Thai Style By Dao
ข้าวไทย
ข้าวไ By เชฟดาวนะคะ อย่าลืมนะคะ
เป็นลูกค้ามาหลายปีแล้วค่ะ งานหน้าก็จะจัดงานปีต่อไปถัดไปถัดไปวันเกิดทุกปีจองล่วงหน้าเลยค่ะ
ส่วนแม่ค้าจะไปนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เฮงๆปัง
Du må gerne bare sige, hvad det du synes om mad.
Oh, ja. Den mad, vi spiste,
Ja.
det smagte hamrende godt. Den var så lækkert, og den var frisk. Det var så dejligt. Jeg spiste 3 store portioner.
Det er godt, det
Og det var mange forskellige faktisk.
Ja.
Det var rigtig dejligt. Det hele. Det var det der med cashewnødder.
Ja.
Med kød og cashew.
Ja.
Og det var den der med grøntsager.
Ja.
Kød, oksekød med grøntsager.
Ja.
Og så var det den anden med, kan du huske den der? Den anden med grøntsager.
Kokos, den var
Kokos, ja.
Ja.
Det var så dejligt.
Ja, det smagte vildt lækkert.
Ja.
Det var ligesom det skulle være sådan noget.
Må jeg lige tommelfinger gøre sådan? Det er godt, det er godt.
Så.
แขกชอบแม่ค้าก็ปลื้มใจจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมรักษาสุขภาพ รวยอยู่แล้วรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ถึงแม่ค้าจะหน้าซีด แต่ก็ทำอาหารอร่อยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า